เราเองนี่แหละที่น้ำตาตกแล้วเอามือจับอย่างเงี้ยในกระจกเนาะเขาจะไม่รู้ก่อนว่าใครมาเยี่ยมน้องเข้มแข็งขึ้นเยอะแต่ถ้าไม่ได้ออกไปหนูก็ทำใจแล้ว
แต่วันนี้ไปเยี่ยมนารามา
วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้องนารามาเพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสมากรุงเทพพอดีแล้วเราก็จองคิวนานมากกว่าจะได้คิวเยี่ยมน้องแล้วก็วันนี้สรุปก็ได้คิวมาจริงๆไปกัน 4-5 คนแต่ว่าเข้าไปข้างในจริงๆได้แค่2คนก็คือเรากับเจเบียร์
ค่ะ
อ่า
นั่นแหละค่ะ
แล้วยังไงแม่
เราได้คุยอะไรกับนาราเพราะนาราก็เป็นคนที่
โอ้ย
support เราตอนที่
เอาจริงๆแว็บใช่แว็บแรกที่เราเห็นน้องเดินมาที่จะมานั่งคุยกับเราเราเองนี่แหละที่น้ำตาตกแล้วก็มือจับที่กระจกน้องก็เอากระจกจับมาอะไรเงี้ย
น้องอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย อ่า อ่า
หลังจากนั้นก็คุยกันแต่น้องก็รู้สึกว่า
คือแต่นาราไม่ได้รู้ใช่ไหมว่าเพชรจะไปเยี่ยม
ชิมเขาจะไม่รู้ก่อนว่าใครมาเยี่ยมแต่เขารู้ว่าประมาณนั้นเขาจะรู้ว่าใครตีเขาจะรู้ว่ามีคนมาเยี่ยมเขาแหละวันหนึ่งอาจจะ2รอบหรืออะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าใครมาอะไรเงี้ย
แล้วคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหม แล้วนาราร้องไห้ไหม
น้องไม่ลองนะต้องบอกว่าน้องเข้มแข็งขึ้นเยอะเพราะว่าถ้าช่วงแรกๆน้องอาจจะรู้สึกว่ายังปรับตัวไม่ได้แต่ตอนนี้น้องคุยกับเราน้องล่าสุดว่าแม่ถ้าได้ออกไปก็คือดีแต่ถ้าไม่ได้ออกไปหนูก็ทำใจแล้วแต่สุดท้ายสิ่งที่น้องห่วงอยู่ตลอดก็คือน้องห่วงเรื่องของที่น้องเคยเหมือนถูกน้องโกงมาอะไรเงี้ยน้องเป็นห่วงคนเหล่านี้น้องบอกว่าน้องไม่มีเจตนาที่จะแบบโกงจนวินาทีสุดท้ายที่น้องโดนจับน้องก็ยังยืนยันว่าน้องจะชำระให้ทุกคน
อ่า อ๋อ แต่ว่าไอ้น้องนาราเขาได้ฝากบอกเพชรในเรื่องของก่อนหน้านี้ใครที่เป็นคู่กรณ
ตอนนี้ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่น้องห่วง
ี ว่า คู่กรณีพวกนี้เนี่ยไม่ต้องอะไรเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งนารากลับมาเขาจะชดใช้ให้
เพราะวันสุดท้ายที่น้องจะโดนจับน้องก็ยังยืนยันว่าน้องพยายามที่จะจดทุกอย่างจดรายชื่อของทุกคนเพื่อที่แบบเพื่อจะชำระตรงนี้อยากให้เจ้าหนี้ทุกคนสบายใจได้เมื่อน้องได้ถ้าน้องได้ออกมาน้องยินดีจะมาทำงานแบบเต็มที่เต็มสูบเพื่อใช้หนี้กับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องห่วงที่สุดแล้วก็อีกอย่างก็คือแม่นาง
ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม อ่า
นางห่วงแม่นางที่สุดว่า ทรัพย์สมบัติอะไรที่นางเคยให้แม่ให้นางไว้ตอนนี้แม่นางก็ลำบากขายทุกอย่างหมดอะไรเงี้ยเธอ
เป็นครั้งแรกที่เพชรได้ไปเยี่ยมนารา
ครั้งแรกในรอบ 9 เดือน
แม่อยากรู้ว่าแบบว่าลักษณะของนารามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากไหมแม่
น้องไม่อ้วนน้องไม่ผอมแต่น้องยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าน้องผมสั้น
อ่ะสวยใช่ไหม
เหมือน feel เกย์ผมสั้นหน้าหวานอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ชีดูมีความสุขนะแล้วเราก็ถามชีว่ามีผู้ชายเลี้ยงดูไหมนะว่าไม่มีหรอกแต่มันเป็นข่าวแบบเมาส์กันว่ามีผู้ชายแต่เพราะว่าในเขตแดนของนางจะมีผู้ชายแบบประเภทนักขังประเภทปกติอ่ะไม่ใช่เหมือน feel แบบคลองเปรมที่แบบคนรวยๆที่จะมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ
น้องก็ต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วน้องก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ไปเยี่ยมน้องแอนมีตัดพ้อเบาๆว่าคนบางคนที่น้องอยากให้ไปเยี่ยมคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันน้องมีตัดพ้อมาเบาแต่เราขอไม่พูดแล้วกันนะว่าเป็นใคร
อ่าอ่า
น้องก็อยากได้รับกำลังใจกับจากคนเหล่านี้บ้างอะไรเงี้ยน้องก็พูดถึงคุณแม่เก่าๆที่เคยจ้างงานอะไรประมาณนี้เธอนี่คือสิ่งที่น้องตัดพ้อมาค่ะ
อ่า จริงๆ15 นาทีที่คุยกันเนี่ยคิดว่าคุยจบไหมหรือว่ายังอยากคุยอีก
ไม่จบแล้วยังไม่ลืมความเป็นนาราคือนาราจะมีความเป็นสาวคอนเทนต์ตลอดเวลาเธอเข้าใจไหมที่แม่ออกมาแม่ต้องอย่างนี้อย่างนี้นี่หนูนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
เออเออ คือนาราออกมาบอกให้เพชรว่าต้องมาเล่าใช่ไหม
ใช่ซึ่งฉันก็เลยว่า ประมาณนั้นแบบนาราไม่ต้องห่วงแม่จะพูดทุกอย่างที่แบบแม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยค่ะ
อ่า แล้วตอนนั้นรู้สึกอะไรบ้าง
ตอนแรกฉันคิดว่ามันจะเศร้าหรือว่ามันดราม่ามากกว่านี้แต่พอฉันเห็นน้องจริงๆฉันก็พยายามบอกน้องว่าจงอยู่กับความเป็นจริงถ้าวันนี้เราหลีกหนีมันไม่พ้นแล้วอยู่กับมันยังไงก็ได้ให้ตัวเองปรับตัวให้ได้แล้วก็อยู่ให้มันอย่างมีความสุขวันเวลาเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าสุดท้ายวันนี้เราเลือกไม่ได้นี่นาราไม่มีตัวเลือกแล้วถูกปะนาราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอะค่ะแล้วก็จะมาเยี่ยมนาง
อ่าอ่า คือได้ส่งกำลังใจให้นาราสีหน้านาราเป็นยังไงอะเพชร
แมตช์สุดท้ายที่นางจะเจอทนายเนี่ยคือรอบหน้าละ
อ่า
เรียกได้ว่าแทบจะเป็นแมตช์ตัดสินของน้องว่า
ว่าได้กลับบ้านไหม
จะได้ไปต่อหรือว่า จะตัดสินเลยอะไรเงี้ย
อ่ะได้กลับบ้านใช่ไหม
ใช่เพราะล่าสุดเห็นว่าคุณมงคุณแมนใบตรงใบเตยก็จะได้ออกแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
นาราก็อาจจะมีความหวังแต่เราไม่รู้ว่าทนายฝั่งน้องจะเป็นยังไง
แล้วอย่างเจ๊เบียร์ได้คุยอะไรกับดาราบ้างเขาเคยร่วมงานกัน
เจ๊เบียร์กับนาราก็จะคุยเรื่องประมาณว่าก็รู้สไตล์เจ๊เบียร์เนาะคุยแต่เรื่องผู้ชายกันว่าในนั้นเป็นยังไงบ้างแซ่บไหมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเธออ่ะ
เออ แล้วระหว่างเธอกับเจ๊เบียร์นี่มันคือคอนเทนต์เหรอที่ด่ากันที่ไฟกัน
เออชอบทะเลาะกันบ่อยมาก
แล้วก็จูบปากกัน
ฟังนะสุดท้ายฉันก็จะรับปิดจบทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริง
อ่า
ทุกอย่างมันก็ต้องมาจบที่ฉันหมดถ้าจะไม่ว่าจะเป็นการคืนดีการทะเลาะกันก็ไม่พ้นเพชรปะปะร้าอยู่ดีนะครับ
อ่า แต่คือทะเลาะกันจริงใช่ไหม
ทะเลาะกันจริงมันก็ต้องมีบ้างลิ้นกับฟันอะไรอย่างเงี้ยเธอสุดท้ายแล้วถ้าน้องเบียร์เขาอยากไปต่อเขาก็ต้องแบบนะเธอเข้าใจความหมายใช่ไหมตอนนี้เขาก็เลี้ยงช้างแทนฉันแล้วเพราะฉันกลับมาเป็นดาราเนาะเธอก็รู้ๆอยู่
เออ เออ คือแปลว่าเจ๊เบียร์ต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่บุรีรัมย์เลย
วิชิงอยู่มา2 เดือนแล้วเก็บเงินได้เยอะแล้วนะอนาคตอาจจะได้เห็นน้องเบียร์แบบ
คือไปเปิดบ้านไปเช่าคอนโดอยู่ที่นั่นเลย
ใช่อาจจะได้เปิดร้านยำในอนาคต
แล้วจริงๆช่วงนี้เหมือนเพชรก็ปั้นหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ยหรอเป็นทีมลูกสาว
อย่าเรียกว่าปั้นเลยเธอเพื่อนกันเนาะคนรอบตัวเราก็พากันไปดีกว่าเราดีแบบนี้
แต่หลายคนก็มาว่าแบบเราไปบังคับอะไรพวกเขาหรือเปล่า
เขาบอกว่าฉันกดนั่นนู่นนี่ใช่ไหม
เออไปกดดันเขาเลย
ไม่จริงเราเป็นสไตล์อย่างนี้เราเป็นศิลปินเราเป็น artist ที่ต้องมีขึ้นมีลงมีไบโพล่ามีซึมเศร้าบ้าง
เออเออเออ
ถ้าเข้าใจหรือว่ารับเราได้แต่แรกต้องรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยมากกว่า
ค่ะ
แล้วเด็กบ้านล่าสุดเหรอคะน้องเฟิร์น28
น้องเฟิร์น28เขาไปได้ดีแล้วเขามีผู้จัดการมีทีมใหม่
เออ
คือน้องเฟิร์น28 นี่คือมาเพื่อคอนเทนต์ก่อนตอนแรก
แล้ว ใช่ตอนแรกมาเพื่อคอนเทนต์ว่าเขาเงียบไปนานแล้วก็อับสกกับน้องไม่มีเงินเนาะสุดท้ายน้องก็มามีโอกาสได้มีเงินและมีคนเห็นว่าน้องเนี่ยออกมาอยู่คนเดียวได้แล้วไม่มีเพื่อนคู่ซีแล้วนั่นนู่นนี่สามารถจ้างงานน้องได้ก็โอเค
แล้วเราทะเลาะกับเขาไหม
เราไม่ทะเลาะนะจริงๆเราทะเลาะล่าสุดเราแค่น้อยใจเขาเรื่องน้องนารานี่แหละ
อ่า
เราอยากให้เขามาเยี่ยมกับเราในฐานะของเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน
อ๋อคือหมายถึงเราชวนเขาไปเยี่ยมนาราด้วยกัน
ประมาณนั้นแต่เขาปฏิเสธที่จะมาประมาณว่าอาจจะไม่เหมาะกับภาพลักษณ์นั่นนู่นนี่บลาบลาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งเราในฐานะเน็ตไอดอลตัวแม่ที่เราอยู่มานานเราจะบอกว่าเรื่องของชื่อเสียงหรืออะไรก็ตามแต่เนาะกับเรื่องของความสัมพันธ์หลังบ้านอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราสามารถแยกแยะได้แต่ถ้าน้องเขาเลือกวันนี้เขาตัดสินใจแล้วแบบนั้นก็ไม่เป็นไรเราให้เคารพการตัดสินใจของน้องค่ะ
อ่า แต่พอดึงเขากลับมาเขากลับมีกระแสมีชื่อเสียงแปลว่าเขาก็จะไม่เห็นภาพเขามาขายอาหารให้ช้างแล้วเนี่ยเหรอ
อาจจะเป็นปีนึงอาจจะมีทำมาแบบการกุศลได้ถ้าเกิดเขาอยากจะมาเราก็ยินดี
คือจะชวนเขามาเพื่อการกุศลแต่ว่าถ้ามาไลฟ์กับเพชรแบบเพื่อให้อาหารน้องช้างไม่มีแล้วเหรอ
ยินดี คงไม่ได้ไม่มีแล้ว
แล้วเสียดายไหมเวลารวมกลุ่มกันแล้วมาสร้าง entertain ให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
สนุกใช่ไหม เอาเป็นว่าเรายินดีกับทุกคนถ้าเขาจะไปได้ดีหรือเขาจะมีอะไรอย่างก็ตามแต่เราเป็นพี่เนาะสุดท้ายเราก็ยินดีถ้าได้เห็นทุกคนประสบความสำเร็จเรายินดีจริงๆค่ะแต่อาจจะร่วมงานหรือไม่ร่วมงานปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะโบกัสเนาะ
แต่ที่โพสต์ล่าสุดที่บอกว่า ร่วมงานกันได้เหมือนเดิมแต่ว่าความรู้สึกไม่เหมือนเดิมนี่มันคืออะไรในกลุ่มของพวกเธออะไรเงี้ย
ก็สุดท้ายแล้วความรู้สึกทางใจมันก็ต้องมีบ้างนิดนึงปัญหาบางเรื่องที่เราต่างคนต่าง
คือมันเคลียร์ไม่ได้อะไรเงี้ยเหรอ
อารมณ์ ก็เคลียร์ได้แหละแต่เราก็เป็นคนแบบนี้เราจะพูดยังไงดีอะคือเพชรปากปลาร้าก็คือเพชรปากปลาร้าจริงๆอะค่ะ
เออก็ต้องเหวี่ยงวันนี้มาเป็น commentator ให้กับมิสแกรนด์
ก็เราอะดูนางงามทุกค่ายแหละแต่ว่าวันนี้ปีนี้มันเป็นปีใหม่เราก็เห็นเพื่อนเรา
อ่า
influ หลายๆคนมาดามแพมแอนนาแม่กันน้องเมลีแม่ฟงแม่เฟิร์นอะไรเงี้ยเขามาดูแกรนกันเราก็มีความรู้สึกเอ๊ะแกรนมีอะไรดีเราก็เลยอยากจะลองแบบมาศึกษาเรียนรู้แกรนดีแล้วรู้สึกว่าวันนี้แกรนเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คนมีรายได้นอกจากความสวยความงามนอกจากนางงามที่มีมงกุฎบนหัวแล้วแกรนเป็นอีกหนึ่งหนทางที่มีความรู้สึกว่าได้ครบจบที่แกรน one แล้วก็หนึ่ง only เท่านั้นก็เลยอยากจะลองมาที่แกรนดูอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้แอนนาให้แสงเพชรชี่มากจะพูดถึง PD คนนี้หน่อยไหม
ก็ขอบคุณแอนนาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็
แล้วตกใจไหมวันที่นางไปขายไปไลฟ์อาหารขายอาหารช้างเลยอะไรเงี้ยเออ
ตกใจ วันนั้นเตรียมต้อนรับนานางบอกโทรมาแต่ตี 5เลยกำลังเดินทางมาบุรีรัมย์หุยมาเลยมาจอยกันมาสนุกด้วยกันแล้วแอนนาก็มีความสุขจริงๆวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณเขาที่เชิญมาวันนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณขอโทษบอสณวัฒน์ด้วยถ้าอดีตเคยพูดอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเรายังเด็ก
แต่วันนี้บอสมานะ
ก็ฝากขอบคุณขอโทษบอสด้วยแล้วกันนะแต่วันนี้ยินดีที่จะเป็นหนึ่งในของมิสแกรนด์แน่นอนถ้าบอสเปิดโอกาสให้นะคะฝากด้วยตรงนี้นะคะ
วันนี้มาดูเวทีแกรนด์สนุกไหม
สนุก แล้วก็
แล้วคิดว่าใครมงอย่างนี้อ่ะ
ฉันชอบเบอร์7เบอร์11นะฉันชอบเขาสวยฉันไม่รู้เขาชื่ออะไร
เบอร์7 น้องแพท
แล้วก็มีคนหนึ่งที่ฟาร่างูเห่าสูงๆเยอะๆคนนี้ชอบ
ใช่ใช่ แล้วไม่ชอบน้องสู่เหรอที่เป็นผิวสองสี
ใช่ เทสฟอร์ก็ชอบคนนั้นแต่ว่าเขาเป็นแกนอะเนาะแต่เราพูดไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะถามว่าไปวิจารณ์เขาก็
อ่า
fierce ดีอยู่ที่ว่าเวทีต้องการแบบไหนมากกว่าในวันนี้เลยต้องการแบบไหนมากกว่า
วันนี้มาดูรอบจังหวัดติดใจขนาดนี้จะลุยต่อกับเวแกรนด์ไหม
ถ้า
ในรอบของระดับประเทศอะไรเงี้ย
แน่นอนถ้าวันนี้กระแสดีหรือว่าแอนนารู้สึก happy ที่ว่าเราแบบเรามาเลือกข้างเขาแล้วจริงๆก็ยินดีที่จะมาร่วมงานค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
จะไม่เห็นขายอาหารช้างแล้วใช่ไหมเพราะมันเป็นดาราอยู่กรุงเทพแล้ว
อย่าพูดดีกว่าเพราะว่าเราก็ดังมาจากตรงนั้นถ้ามีโอกาสเรายินดีกลับไปช่วยเพราะว่าสัตว์เราก็ต้องยอมรับว่าสัตว์มันก็น้องมันไม่ใช่คนนะเธอถ้าได้ช่วยเหลือเราก็ยินดีค่ะ